จะอยู่สัก ร้อยยี่
ไม่รู้อยู่อยู่เท่าไรก็ยังไม่รู้เลย
<laughs> ซึ่ง
เวลานี่สบายดีกินได้นอนได้
อ่ากงซึ่งกินอาหารหลักก็คือจะกินพวกผลไม้กับข้าวนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ <coughs> บรรยากาศในสวนนะฮะซึ่งเราได้เดินทางจากชลบุรี มาถึงนครนายกนะฮะ เพื่อได้ มาเยี่ยมกงนะฮะซึ่งอายุครบร้อยปีนะครับ ซึ่ง นี่ฮะ อยู่ในบ้านนี้นะฮะ ซึ่งเราใช้เวลาเดินทางประมาณ <coughs> สองชั่วโมงนะฮะ มาถึงที่หมาย ซึ่งลูกหลานก็ได้นัดกันมาเพื่อ เพื่อ มาเยี่ยมกงซึ่งอายุครบร้อยปี นะฮะนี่ครับผมบรรยากาศ อากงก็อยู่ที่นี่บรรยากาศจะดีมากซึ่งอยู่กับลูกสาวคนรองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า กง อยู่ยังไงนะฮะ แล้วก็ <coughs> ดำเนินชีวิตยังไงถึงอยู่ได้ขนาดนี้ นะครับซึ่ง ซึ่งบรรยากาศที่กงอยู่นี่ก็คือร่มรื่นนะฮะ เหมือนก็ได้มาอยู่ใน บรรยากาศที่ดี กงซึ่ง อายุเยอะนะฮะหนึ่งร้อยปีแล้ว ลูกหลานก็จะมาเยี่ยมทุกๆปีปีละครั้งหรือสองครั้งนะฮะซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่อายุยืนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามชีวิตกงนะฮะแล้วก็ดูกันว่า กงใช้ชีวิตยังไงถึงอยู่ได้ขนาดนี้ บุรุษห้าแผ่นดินนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เนี่ยข้างในนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนี้กัน นี่ครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับวันนี้ พบกันเหมือนเดิมนะฮะกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเลวันนี้ เดินทางมานครนายก มาเยี่ยมกงนะครับ ซึ่งนัดกันไว้ว่า กงอายุครบร้อย นะฮะเราก็จะมา เยี่ยมกง ตามระเบียบรุ่นลูกหลานก็มาเยี่ยมกันนะครับ ตอนนี้กงอายุเท่าไหร่นะกง
ร้อยปี
ร้อยปีเนาะ นี่ฮะครบร้อยปีพอดีนะครับแข็งแรงมากฮะแข็งแรงก็เราก็
ร้อยปี ร้อยปีแล้ว
ในเทปนี้เราจะพามาดูบุคคล ห้าแผ่นดินนะครับ อยู่ตั้งแต่ ต้นต้นรัชกาลที่หกนะครับ กงซึ่งเป็นคนจีน จีนจากกวางตุ้ง
ใช่
เนาะกวางตุ้งเนาะ ความจำก็ยังโอเคอยู่นะฮะถึงอายุจะเยอะแล้วแต่ความจำกงก็ยัง ก็ยังโอเคโอเคทุกอย่างตอบรับทุกอย่าง
อ๋อร้อยปีร้อยปีประบวนทุกอย่าง
นะจำได้ทุกอย่างนะครับก็คือ
ใช้ได้ทุกอย่าง
การที่อายุยืนมันอยู่กับการกินการเป็นอยู่ นะฮะ
กินได้นอนได้
กงกินได้นอนหลับ สบายหลานเหลินคือจำได้หมด ใครชื่ออะไรลูกมีคนอะไรยังไงนะฮะ ซึ่ง วันนี้เราเดินทางมาจากชลบุรีมานครนายกเพื่อมาเยี่ยมกง นะครับมันก็ เป็นอีก step หนึ่งที่ที่ที่เราต้องดูแลบรรพบุรุษนะครับเราต้องหมั่นมาดูแลนะฮะซึ่งเป็นพ่อของแม่ผมนะฮะก็พาแม่มา มา เยี่ยมกงใช่ไหมฮะ กงตอนนี้ก็ มีลูกทั้งหมดห้าคน
ร้อยอ๋ออ๋อลูกห้าคนมั้งใช่เปล่า
ห้าคนใช่ไหมห้าคนก็อาจจะมีจำจำ
ใช่
คือช้านิดนึงแต่ก็ยังจำได้นะฮะมีลูกสาวทั้งหมดห้าคนก็ ตอนนี้ก็เหลือสามคน
ใช่
นะฮะคนโตก็ได้เสียชีวิตไปแล้วกับคนเล็กนะครับ
อืม
ก็เหลือแม่ผมซึ่งเป็นคนรองแล้วก็ อีกสองคนนะฮะซึ่งวันนี้ก็มากันหมดมาเยี่ยมกง นะครับ ซึ่งนัดกันว่ากงครบร้อยปีก็จะมาฉลองกันนะฮะ กงก็กินได้ปกตินอนหลับสบาย
โอ้สบายเลย
นะนี่ฮะยังยังโอเคทุกอย่าง
สบายเลย
เพียงแต่หัวเข่า
หลับหลับดี
นี่ฮะหัวเข่าหัวเข่ากงไม่ค่อยดี
มี เออมีขามันก็ดี
ต้องใช้อ่าสีขานะฮะ ใช้สีขาเดินนะครับซึ่ง ซึ่งกงเนี่ย ถ้าเลี้ยงหลานคนไหนมาเขาก็จะจำได้นะฮะแล้วก็ทุกคนก็จะจำได้หมดชื่ออะไรอะไร ซึ่งตอนนี้มีโหลนแล้วนะครับ ซึ่งลูกของลูกผมก็จะเป็นโหลนแล้ว นะผมหลานลูกผมก็เป็นเหลนแล้วก็จนเป็นโหลน ตอนนี้โหลนก็อายุ ยังไม่ขวบเลยก็เท่ากับห่างกันอยู่ราวร้อยปี ถูกไหมฮะ เป็นบุรุษ ห้าแผ่นดิน นะฮะ ซึ่ง แข็งแรงแข็งแรงมากใช่ไหมฮะกงตอนนี้ก็ปกติร่างกายไม่มีไม่ไม่ไม่มีเจ็บมีปวดมีอะไรเลยไม่ไม่ไม่เคยหาหมอ
เออมันมีสบายสบายดีนะ
นะฮะ ซึ่ง มาอยู่กับอีซึ่งเป็นน้าผมน้องแม่ผมนะที่อยู่นครนายกก็ได้ เกษียณแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ก็ก็แก๊กแก๊กก็คือในสวนมีสวนนะฮะ กงก็อยู่ ก็ยังเดินได้ปกติแข็งแรง ก็จะอยู่เรากันไปอยู่ไปอีก กับลูกกับหลานไปอีกหลายๆปี นะฮะหลายๆสิบปี
คง เออคงสบาย
ใช่ไหมครับกง
ฮะ
จะอยู่สัก ร้อยยี่
มันรู้อยู่อยู่อะไรก็ยังไม่รู้เลย เวลานี่สบายดีกินได้นอนได้
ซึ่ง อ่ากงซึ่งกินอาหารหลักก็คือจะกินพวกผลไม้กับข้าวนะฮะ
แต่พูดยาวก็ไม่คุ้มไม่เอา
ซึ่ง ซึ่งเป็นอาหารที่ ที่กงที่กินประจำนะครับ เช้าก็ตื่นปกติอย่างเช้าวันนี้ก็ตื่นตีห้าหกโมงก็ตื่น
เนี่ย อ่าเนี่ย อย่าอย่าง
เข้าห้องน้ำทำกิจวัตรประจำวันปกติซึ่ง ซึ่ง กงทำอย่างนี้อยู่ทุกวันด้วยตัวเองนะฮะก็ยังแข็งแรงอยู่ซึ่งมี ลูกสาวคนรองคือน้องแม่ผมเป็นคนดูแลนะฮะ แล้วก็จะมีหลานๆแวะเวียนมาขับรถมาเยี่ยมมาอะไรซึ่งโอ้หลานเยอะมากผมเป็นคนที่หลาน ยี่สิบสามสิบคนนะฮะ แล้วก็มีลูกสาวทั้งหมดห้าคน แล้วก็เป็นบุคคลห้าแผ่นดินซึ่ง เป็นบรรพบุรุษที่อายุยืนนะฮะแล้วก็ตอนนี้แม่ผมก็อะไรเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองแล้วลูกสาวนะฮะแต่ว่าคนโตกับคนเล็กคือเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ผมก็ยัง
ใช่ ไม่ว่าเสีย
ก็ยังก็ยังโอเคอยู่
ไอ้หมวยตายมาสองคน
นะครับ ก็ยัง
เหลือหมวย
ปกติ ซึ่ง
เหลืออะไรคนนึงว่าใคร เอาไอ้หมวยเหลือสามคนแหละตายไปสองคน
นี่ฮะสังเกตนะฮะคือกงนี่ยังพูดเป็น เป็นสำเนียงจีน ซึ่งไม่มีญาติพี่น้องในไทยเลย นะครับ ซึ่ง ทุกอย่างปกติหมดนะครับเนี่ยมือไม้ขยับ
โอ้ใช่สบาย
ทุกอย่างเดินเหินเข้าห้องน้ำเองได้สบายแต่นี่ก็มีคนดูอยู่อย่างใกล้ชิด นะฮะด้วย ผมเป็นคนตัวเล็ก นะฮะ ซึ่งได้อพยพมาจาก พัตบองคือเขมร
อ๋อใช่
เข้ามาอยู่ไทยตั้งแต่อายุ ประมาณสิบขวบสิบกว่าขวบนิดๆนะฮะ ซึ่ง ญาติในไทยก็ไม่มีเลย นะฮะซึ่ง ด้วยการสู้ชีวิตตั้งแต่ อายุน้อยๆอย่างสมัยก่อนเราก็รู้กันอยู่นะว่าทุกอย่างลำบากหมดไม่ได้สบายอย่างที่คิด นะครับ ผมก็ฝ่าฟันมาจน มีลูกมีหลานส่งลูกเรียนจนจบจนอะไรทุกอย่าง นะตั้งแต่อยู่จังหวัดปราจีน แล้วก็มาตราดใช่ไหมฮะ
ใช่
มาตราดอยู่จังหวัดไหนนานสุดครับ
ฮะ
จังหวัดไหนนานสุด อยู่ตราดที่อยู่ปราจีนนานสุด
อยู่ปราจีน
อยู่ปราจีนนานสุดใช่ไหมฮะ ไปตราดที่ไปอยู่ที่หลังแล้ว
ใช่
อ๋อ
มาปราจีนก่อนมามาเข้าตราด
ลำบากนะฮะนั่งรถไฟเที่ยวสุดท้ายเข้าจากพัตบองมาเข้าไทยนะซึ่ง ที่ผมนำมาเล่านี่คือ ผมเป็นคนดีเหล้ายาไม่กิน นะครับ
อะไรก็ไม่เอานะ
ไม่เอาอะไรเลยแล้วก็อายุถึงได้ยืนขนาดนี้ มันก็เป็นความภูมิใจของลูกหลานนะฮะ ที่ได้เห็นกงแข็งแรง แล้วอยู่กับเราเป็นนานๆ ซึ่งที่เราเรามาลงให้ดูก็คือเป็นบุรุษ ห้าแผ่นดินซึ่ง สุดยอด ผมเล่าให้ใครฟังก็คือสุดยอด ผมก็เลยอยากให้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 ดูวิถีของกงที่ดำเนินมาทุกวันนี้ก็คือ เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
ไม่ยาวแล้วแมวเท่านั้นน่ะไม่ได้
แล้วก็การกินสำคัญสุด ผมกินข้าวกับผลไม้นะครับ
เออใช่
ผมกินข้าวกับผลไม้กินกับมะม่วงมะละกอ
ทุกอย่างก็ไม่เอาก็กินผลไม้อย่างเดียว
นะ ซึ่ง เป็นของกินที่โอเคตอนนี้ก็แข็งแรงปกติใช่ไหมกง ปกติ หมอก็ไม่ต้องไปหาไม่เคยไปหา
อ๋อไม่ต้อง
เนี่ยเห็นไหมหูเหออะไรดีหมดทุกอย่าง
สบาย อืมโอ้ย
นะครับมันก็เลยมันก็เลยเป็นอะไรที่
สบายเลยอ่ะ
ที่แบบ นี่ฮะก็มีก็มีสี่ขานี่ครับ สี่ขาผมเดินออกประตูก็เจอห้องน้ำเลยก็ยัง
อืม
แข็งแรงปกติ นะครับ
ต้องใช้สีขาอย่างเดียว
ซึ่งซึ่งซึ่งบรรยากาศ ที่ผมอยู่ที่เราดูนี่ก็คือ ใช้ชีวิตปกติเลยนะฮะซึ่ง คนอายุร้อยหนึ่ง
กินได้นอนได้สบาย
อ่าท่านผู้ท่านผู้ชมต้องต้องต้องฟังด้วยว่าร้อยหนึ่งนี่ เจ็ดแปดสิบก็ถือว่าโอ้โหมากโขแล้วแม่ผมตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะลูกสาวคนรองนะครับ
อืม
ซึ่ง ไม่น่าเชื่อ ว่ากงจะแข็งแรงได้ขนาดนี้
ร้อยปีอ่ะ
กิน กินข้าวกับผลไม้กงใช่ไหม
ใช่อย่างอื่นก็ไม่กินหรอก
เนี่ย
ก็ไม่กินเหล้ายาแล้วอะไรแล้วไม่เอาทั้งนั้น
นี่ฮะ นี่คือ
ไม่ถึงขนาดอายุยืนนี่
นี่คือ คนจีนแผ่นดินใหญ่จากกวางตุ้งนะครับ ซึ่งอพยพมาอยู่ไทยญาติพี่น้องก็ไม่มี ตามหาใครก็ไม่เจอ
ไม่เจอ ก็มาคนเดียวเนี่ย
เนี่ย
อยู่คนเดียวเนี่ย
เนี่ย เป็นความแข็งแกร่งของผมนี่ฮะวันนี้เรานำมาวิถีชีวิตของคนอายุยืนนะฮะซึ่ง ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับมาให้มาให้ได้ชมกันนะครับ
ร้อยปีอย่างง่ายๆนะ
ร้อยปีแต่เมื่อวานกงบอกว่า แป๊บเดียวเอง ร้อยปีแล้วกงพูดแบบนี้นะครับซึ่ง เราก็อยากให้ดูว่าการกินกันอยู่มันเรื่องสำคัญที่สุดกับสุขภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะกับบุรุษห้าแผ่นดินอย่างกงผมอายุยืนการกินกันอยู่นะฮะ
ร้อยปี
นี่ฮะไม่ได้หากันได้ง่าย
นอนได้กินได้
ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม